ออย เย็นนี้พ่อเรามารับอ่ะ ออยกลับกับเรานะ เสียงไมค์บอกกับเพื่อนสาว จะดีเหรอไมค์เราเกรงใจพ่อไมค์นะ เดี๋ยวเราขึ้นรถเมล์กลับเองก็ได้ จะบ้าเหรอออย เราเป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วนะ ออยจะมาเกรงใจอะไรกับพ่อเราล่ะ พ่อเราใจดีจะตาย ออยก็เห็นนี่ อุ้ย นี่ไงพ่อมาพอดีเลย พ่อคะ พ่อคะ วันนี้ให้ออยกลับบ้านกับเราด้วยนะคะพ่อ มายหญิงสาวที่มองโลกในแง่ดีเอ่ยบอกกับพ่อของเธอ ก็มาสิลูก ทำไมต้องขอด้วยล่ะ ออยเป็นเพื่อนกับลูกมาตั้งหลายปีแล้วนะ เข้าออกบ้านเราตลอดนั่นแหละ ไม่ต้องขอพ่อหรอก เพื่อนสนิทของลูกก็เหมือนลูกสาวพ่ออีกหนึ่งคนเลยนะ ขอบคุณนะคะพ่อ ออยไปขึ้นรถสิ ออยนั่งเบาะหลังของรถนะ ขอบคุณค่ะพ่อ ที่ให้ออยติดรถไปด้วยนะคะ เธอเอ่ยขอบคุณพ่อของเพื่อน จ้า ว่าแต่วันนี้หนูออยรีบกลับไหมล่ะ อยู่ทานข้าวกับพ่อก่อนไหม เดี๋ยวพ่อจะไปส่งหนูออยที่หอพักเอง ไปสิออย ไปกินข้าวกับเรา คุณพ่อของเราอ่ะทำกับข้าวอร่อยนะ อีกอย่างอ่ะ เรากินข้าวกับพ่อสองคน เบื่อจะตายอยู่แล้ว ถ้ามีออยไปกินข้าวด้วย ก็คงจะอร่อยมากกว่านี้ เสียงสดใสของไมค์เอ่ยชวนเพื่อนของเธอ ออยส่งยิ้มให้กับเพื่อนสาว แล้วก็ตอบตกลง ก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณพ่อที่เมตตาออย นพดลส่งยิ้มให้กับเพื่อนของลูกสาวอย่างอบอุ่น ออย เธอเป็นหญิงสาวที่มาจากต่างจังหวัด ที่เข้ามาเรียนอยู่ในกรุงเทพ ฐานะทางบ้านของออยไม่ค่อยจะดีมากนะ เธอจึงกระเสือกกระสนที่จะส่งตัวเองร่ำเรียนให้สูงๆ เธอจึงได้มาเจอเพื่อนที่แสนดีอย่างไมค์ นพดลที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงลูกสาวมาคนเดียวจนโตเป็นสาว แล้วก็อยู่มหาลัยที่ดี ด้วยความที่เขาเลี้ยงลูกมาคนเดียวโดยตลอด ตั้งแต่แยกทางกับเมีย นพดลก็ไม่เคยมีใครอีกเลย นพดลเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ยังหนุ่มและดูดีอยู่มากๆ และไม่ผิดที่สาวๆอย่างออยจะแอบชอบพ่อของเพื่อนสนิท อาจ้าสาวๆ ถึงบ้านแล้วจ้ะ เอาล่ะ ยังไงก็เดี๋ยวทำอะไรทานกันหน้าเย็นเนี้ย อยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าล่ะลูก นพดลเอ่ยถามสองสาว คุณพ่อทำอะไรก็อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ มายกินฝีมือคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ มายยังไม่เบื่อเลยค่ะ หญิงสาวพูดประจบประแจงผู้เป็นพ่อของเธอ โดยมีออยยืนยิ้มอยู่ข้างๆ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลูกขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ เดี๋ยวพ่อจะเข้าครัวจัดแจงอาหารเย็นให้ ถ้าอย่างนั้นออยขอช่วยคุณพ่อนะคะ หญิงสาวรับอาสาที่จะช่วยพ่อเพื่อนทำอาหารในเย็นวันนั้น ได้สิลูก งั้นเราเข้าครัวกันเลยดีกว่า ให้เจ้าไม้เขาไปทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยของเขาก่อน ว่าแต่ออยทำอาหารเป็นด้วยเหรอลูก พอได้นะคะพ่อ ตอนที่ออยอยู่ที่บ้าน ออยก็ช่วยแม่ทำกับข้าวอยู่บ่อยๆนะคะ พอจะเป็นลูกมือให้พ่อได้อยู่นะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเข้าครัวกันครับ ลุยไปลูกไป ถ้ามายชอบทำกับข้าวเหมือนออยก็คงจะดีนั่นแหละสิ นี่นะ มายไม่เคยช่วยพ่อทำอาหารเลยนะ กับข้าวอ่ะพ่อเป็นคนทำทุกอย่างเลย เจ้ามายกินอย่างเดียวเลยลูก ทั้งสองพูดคุยกันแล้วก็หัวเราะต่อกระซิบกันอย่างมีความสุข ออย เธอเข้าครัวช่วยนพดลทำกับข้าว นี่เป็นครั้งแรกที่ออยได้ใกล้ชิดกับพ่อของเพื่อน และเธอเองก็รู้สึกดีมากๆกับพ่อของเพื่อนอีกด้วย เธอทำกับข้าวไปแอบมองพ่อของเพื่อนไป แล้วเธอก็ยิ้มที่มุมปากเบาๆ ความคิดของออยตอนนั้น เธอคิดว่าถ้าเธอได้เป็นครอบครัวเดียวกับนพดลก็คงจะดี แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ความคิดบ้าๆของเธอฝ่ายเดียว ขณะที่ออยกำลังยืนฝันอยู่นั้น ไมค์ก็เข้ามาพอดี โอ้โห หอมจังเลยค่ะพ่อ เอ๊ะ ว่าแต่พ่อใช้แรงงานเพื่อนของไมค์หนักไปหรือเปล่าคะเนี่ย เธอเอ่ยแซวพ่อของเธอ ทำให้นพดลหันมาหัวเราะลูกสาว แล้วก็บอกลูกไปว่า ก็หนูออยอ่ะ เขาช่วยพ่อได้มากเลยทีเดียวแหละ ทำกับข้าวเป็นทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าพ่อจะให้ช่วยทำอะไร ไม่เหมือนเราเลยเจ้าไม้ ตั้งแต่เล็กกินเป็นอย่างเดียวอ่ะ แถมกินจุอีกต่างหาก อือหือ พ่ออ่ะ นี่พ่อกำลังว่าไม้อ้วนกินจุใช่ไหมคะเนี่ย ไม่รู้ไม่ชี้ ทั้งสองคุยกันไปหัวเราะกันไป โดยมีออยแอบมองคู่พ่อลูกที่คุยกันอย่างมีความสุข หลังจากอาหารมื้อเย็นอิ่มแล้ว ออยจึงอาสาที่จะล้างถ้วยล้างจานให้กับนพดล พ่อคะ เดี๋ยวออยจัดการล้างให้เองนะคะ จะดีหรือลูก เดี๋ยวพ่อจัดการเองดีกว่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อ ออยทำได้ ว่าแต่ พ่อดื่มชาหรือกาแฟหลังอาหารไหมคะ เดี๋ยวออยจัดการให้ค่ะ หญิงสาวเอ่ยถามพ่อของเพื่อนและอาสาที่จะไปชงกาแฟให้ ก็ดีนะลูก พ่อขอเป็นชาร้อนๆก็แล้วกัน นพดลเอ่ยบอกกับเพื่อนของลูกสาว โดยที่มีไม้คอยขัดอยู่ใกล้ๆ ออย ให้พ่อของเราทำเองดีกว่า ถ้าขืนออยทำให้ทุกอย่างแบบนี้นะ พ่อของเราจะเคยตัวนะ ไม้พูดแล้วก็หัวเราะให้กับพ่อของตัวเองอย่างสนุกสนาน ไหน แหมยายไม้คำพูดเนี้ยพ่อต้องเป็นคนพูดไหม เลี้ยงมาตั้ง20กว่าปี ไม่เคยทำอะไรให้พ่อแบบนี้เลย ดูหนูออยสิ กินข้าวอิ่มยังเป็นห่วงพ่อ ยังมีกระใจถามว่าพ่ออยากจะดื่มชาไหม เป็นเรานะ ไม่เคยทำให้พ่อเลย สองคนพ่อลูกเปิดศึกกันแล้ว ออยจึงต้องเป็นฝ่ายห้ามทับเอาไว้ก่อน ใจเย็นค่ะ ทั้งสองคนเลย ออยทำได้ ว่าแต่ไมค์อยากดื่มอะไรไหม เดี๋ยวเราเอามาให้ ก็ดีนะ เราขอเป็นน้ำส้มเย็นๆก็แล้วกัน ขอบใจมากนะ แน่ ไมค์ทำเป็นใช้เพื่อนนะลูกนะ ว่าแต่พ่อ นพดลเอ็ดลูกสาวของตัวเอง แต่ออยก็บอกพ่อว่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อ เพราะยังไงอะออยก็ต้องเอาชามให้พ่ออยู่แล้วค่ะ พ่อรอสักครู่นะคะ แล้วหญิงสาวก็เดินเข้าครัวไป ปล่อยให้ไม้นั่งทำหน้าทะเลนใส่ผู้เป็นพ่อ หลังจากนั้นออยก็นำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้ทั้งสองคนแล้วกลับเข้าครัวไปล้างจานจนเสร็จ หลังจากนั้นทั้งสามก็นั่งคุยกันอยู่พักใหญ่ เป็นเวลา2 ทุ่มกว่าๆแล้ว ออยจึงขอตัวกลับก่อน พ่อคะ เดี๋ยวออยกลับก่อนนะคะ ถ้าดึกกว่านี้เดี๋ยวรถเมล์จะหมดนะคะพ่อ ออยบอกลาเพื่อนแล้วก็พ่อของเพื่อน เอาอย่างนี้หนูออย เดี๋ยวพ่อไปส่งเองดีกว่า นี่ก็ดึกมากแล้วด้วย ขึ้นรถเมล์กลับอ่ะ ไม่น่าจะดีนะลูกนะ ใช่ใช่ออย ให้พ่อเราไปส่งนะ จะได้ไม่ต้องขึ้นรถเมล์ไง หญิงสาวบอกกับเพื่อนของเธอ และนพดลก็หันไปถามลูกสาวของเธอว่า แล้วมายจะไปกับพ่อไหมล่ะลูก ไปส่งเพื่อนน่ะ นพดลเอ่ยถาม ไม่ล่ะค่ะพ่อ มายยังง่วงแล้ว ฝากพ่อไปส่งเพื่อนของมายให้ถึงหอพักด้วยนะคะ มายพูดจบก็บายบายให้กับเพื่อนสาว แล้วก็เดินกลับขึ้นห้องไป ปล่อยให้เพื่อนของตัวเองกลับกับพ่อเพียงลำพังแค่สองคน ระหว่างทางนพดลก็ชวนหญิงสาวคุยไปเรื่อย สอบถามเรื่องส่วนตัวบ้าง เรื่องเรียนบ้าง ออยเธอก็ตอบแล้วก็มองหน้านพดลอย่างมีความสุข หลังจากที่รถยนต์จอดอยู่ที่หน้าหอ ขอบคุณนะคะพ่อที่มาส่งออยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกลูก ถ้าพรุ่งนี้ออยจะแวะไปกินข้าวที่บ้านพ่ออีกอ่ะ พ่อก็ยินดีนะ หญิงสาวส่งยิ้มให้กับพ่อของเพื่อน แล้วก็ก้าวลงจากรถ จังหวะนั้นเอง เธอก็เหยียบหินอยู่ที่ข้างรถ ทำให้เธอล้มลง อ้าวออย เป็นไรหรือเปล่าลูก นพดลเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง โอ๊ย พอดีออยไม่ทันมองนะคะพ่อ เหยียบก้อนหินแล้วก็ล้มลงคงจะเท้าแพลงนะคะพ่อ เธอพยายามลุกขึ้น แต่ก็ยืนไม่ไหว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก ไม่เป็นไรนะ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งเดิน เดี๋ยวถ้าทำไม่ดีอ่ะ มันจะอักเสบไปกันใหญ่ นพดลรีบลงจากรถ แล้วก็มาประคองออยลุกขึ้นยืน แต่เธอก็ยืนไม่ไหว โอ๊ย ออยเจ็บข้อเท้านะคะพ่อ สงสัยจะเดินไม่ไหวแน่ๆ เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวพ่อไปส่งที่ห้องนะ ใจเย็นนะ และนพดลก็อุ้มเพื่อนของลูกขึ้นไปส่งบนห้อง เขาวางเธอลงบนเตียงอย่างทะนุถนอม แล้วก็นั่งลงตรงหน้าของเธอ นพดลค่อยๆประคองข้อเท้าของหญิงสาวอย่างนุ่มนวล แล้วก็เอ่ยถาม ว่าแต่ที่ห้องของหนูออยมียานวดหรือกล่องปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรไหมล่ะลูก ไม่มีเลยล่ะคะพ่อ เธอตอบพ่อของเพื่อน เอายังไงดีล่ะ ไปหาหมอไหม เดี๋ยวพ่อพาไป ไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อ ถ้าได้พักก็คงจะหายนะคะ จังหวะนั้นเอง นพดลมองเห็นตู้เย็นก็นึกขึ้นได้ว่าน้ำแข็งประคบเพื่อที่จะรักษาอาการปวดเบื้องต้นได้ เขาจึงไปหาน้ำแข็งในตู้เย็นมาประคบให้ข้อเท้าให้กับหญิงสาว หลังจากนั้นนพดลก็นั่งอยู่ที่ข้างล่างของเตียง แล้วก็เอาข้อเท้าของหญิงสาวขึ้นมาใช้น้ำแข็งประคบเบาๆ ออยมองภาพนี้แล้วเธอรู้สึกว่าเธอมีความสุขมากๆ ที่เธอได้มีคนมาทำอะไรแบบนี้ให้กับเธอ พ่อของออยใช้น้ำแข็งประคบที่ข้อเท้าอย่างนุ่มนวล แล้วก็นวดเบาๆ ด้วยความเป็นห่วงของเพื่อนลูกสาวอย่างมากๆ พักใหญ่ๆ ออยก็บอกพ่อของเพื่อนว่า พ่อคะ ออยดีขึ้นมากแล้วล่ะค่ะพ่อ เดี๋ยวทานยาแก้ปวดอีกนิดหน่อยก็คงจะหาย นี่มันก็ดึกแล้ว คุณพ่อกลับบ้านเถอะค่ะ เอาอย่างนั้นนะ ถ้าเกิดว่าดึกๆปวดมากๆ ก็โทรหาพ่อได้ตลอดเลยนะ เดี๋ยวพ่อจะมารับพาไปหาหมอ ขอบคุณนะคะพ่อ พ่อขับ แล้วคืนนั้นทั้งสองก็แยกจากกันจนกระทั่งเช้าวันใหม่ นพดลบอกกับลูกสาวของเขาให้โทรหาถามอาการของเพื่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง มายจึงโทรหาเพื่อนของเธอ คำตอบที่ได้ก็คือออยข้อเท้าอักเสบบวมมากๆและคงจะไปเรียนไม่ไหวนพดลจึงตัดสินใจไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนพอเขามีเรียนช่วงเช้าและจึงไปรับเพื่อนของลูกสาวไปหาหมอที่โรงพยาบาล เขาดูแลเพื่อนของลูกสาวเป็นอย่างดีตั้งแต่อยู่ที่โรงพยาบาลจนกลับมาถึงห้องพัก เดี๋ยวออยทานยานะลูกแล้วก็นอนพัก เดี๋ยวพ่อจะเฝ้าอยู่นี่แหละ ถ้าตื่นมายังไงเดี๋ยวพ่อทำอาหารเย็นเอาไว้ให้แล้วกันนะ นพดลบอกกับเพื่อนของลูกสาว ขอบคุณนะคะพ่อ ว่าแต่ออยเกรงใจพ่อนะคะ วันนี้พ่อก็เลยไม่ได้ไปทำงานเลย ไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อมีบริษัทของตัวเองจะเข้าเมื่อไหร่ก็ได้ ว่าแต่ตอนนี้เรานอนพักผ่อนก่อนเถอะ เขาพูดจบแล้วก็ดึงผ้าห่มขึ้นมาห่มให้กับหญิงสาว หลังจากนั้นก็นั่งเฝ้าหญิงสาวอยู่ที่โซฟาจนกระทั่งออยเผลอหลับไป ตื่นมาอีกครั้งก็เห็นว่าพ่อของเพื่อนกำลังนั่งเฝ้าเธออยู่ข้างเตียงและฟุบหน้าลงอยู่ที่ข้างๆเธอ เธอมองภาพนี้ด้วยความอบอุ่นและเก็บภาพนี้ไว้ในใจและเก็บไว้ในความรู้สึกให้ได้มากที่สุด ขณะที่ออยจ้องมองพ่อของเพื่อนอยู่นั้นนพดลก็ตื่นขึ้นมาและเห็นว่าออยกำลังมองอยู่แต่เขาก็ยังไม่ทันพูดอะไร ออยเองก็รีบประกบปากเขาทันทีนพดล ที่ห่างเรื่องแบบนี้มานานพอเจอหญิงสาวรุ่นราวคราวเดียวกับลูกทำแบบนี้เขาก็เผลอตัวเผลอใจปลดปล่อยใจไปกับหญิงสาวจนกระทั่งทั้งคู่ทำภารกิจจบลง นพดลรู้สึกว่าตัวเองทำเรื่องนี้กับเพื่อนของลูกสาวไปได้มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำแต่ออย เธอก็บอกไว้ว่าเธอเต็มใจและเธอก็สารภาพความในใจกับพ่อของเพื่อนไปจนหมด บอกว่าเธอแอบมีใจให้กับพ่อของเพื่อนมานานแล้ว หลังจากความสัมพันธ์ของออยและนพดลเป็นไปอย่างลับๆเรื่อยมา นพดลตั้งใจจะรับผิดชอบออยทุกเรื่องแต่เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะบอกเรื่องนี้กับลูกสาวของเขา ออยจึงบอกว่าเธอยินดีจะอยู่ในสถานะนี้ไปก่อนเพราะเธอเอง ก็เกรงว่าถ้าเพื่อนของเธอรู้เรื่องนี้มายจะไม่พอใจ นพดลทั้งเห็นใจออยและก็เห็นใจลูกสาวตัวเอง เขาที่เป็นคนกลางจึงทำใจลำบากมากๆ เรื่องนี้ล่วงเลยมาจนกระทั่งออยเรียนจบมหาลัย และไมค์เองก็โตเป็นผู้ใหญ่มากพอ เขาจึงตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับลูกสาวของเขา และในที่สุด เขาก็ตัดสินใจบอกเรื่องทั้งหมดกับลูกสาวของเขาให้รับรู้ ตอนแรกเขาคิดว่าลูกสาวของเขาจะรับไม่ได้ ที่เขาเอาเพื่อนของลูกมาทำเมีย แต่ไมค์เองก็เป็นผู้ใหญ่มากพอ เขาเข้าใจว่าพ่อของเขาอยู่คนเดียวมานาน และได้เพื่อนของเธอมาเป็นแม่เลี้ยง เธอก็ยินดี หลังจากที่ไมค์รับรู้เรื่องนี้ เธอก็บอกให้ออยย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน แล้วก็สั่งให้พ่อของเธอจัดการเรื่องเพื่อนของเธอให้เรียบร้อย ในที่สุดไมค์ กับออยก็กลายเป็นครอบครัวเดียวกัน ทั้งสามใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข โดยที่มีไมค์เพื่อนสนิท เป็นลูกเลี้ยง ส่วนออยก็กลายเป็นแม่เลี้ยงของเพื่อนสนิทไปโดยปริยาย